คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด่นเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไทย ลีลานะครับ ไทยลีลานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเด่นบนนะครับเด่นให้หลักสองรองให้หลักสามนะครับ สองตัวให้มานะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ลองนะครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ สามตัวให้มานะครับสอง สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ดนะครับ เด่นล่างนะครับเด่นให้หลักศูนย์รองให้หลักหนึ่งนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ลองนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไทยลีลานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกตุลาหกสี่นี้นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ อ้อมสายแข็งนะครับ อ้อมสายแข็งนะครับ สรุปนะครับ บนนะครับ สองตัวสามตัวนะครับ ห้าสอง ห้าสี่ หกสี่ หกห้า ห้าสอง ห้าสี่ หกสี่ หกห้า เด่นให้หลักห้าลองให้หลักหกนะครับสามตัวให้มานะครับ ห้า หกสี่ ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ ห้าสี่ ศูนย์ หกสี่ ศูนย์ หกห้า ห้า หกสี่ ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ ห้าสี่ ศูนย์ หกสี่ ศูนย์ หก ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอ้อมสายแข็งนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนชอบตัวไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ เฮงๆมันๆงวดนี้กันทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ